หญ้าแพงโกล่า
หนูไม่เล่นลูก ไม่เล่น หนูไม่เล่น
เฮามานี่มาจากบึงกาฬ อยู่บึงกาฬเลยบ่ โอ้ เซกา
มาเอาเด้ ผู้ชายสองคนมาซื้อ
เพิ่นเคยมาเอา
โอ้
บ้านเพิ่นแหละเพิ่นมาซื้อ
แต่ก่อนเพิ่นมาเอาอยู่
แม่น ก็ได้เบอร์โทร
ได้เบอร์โทรนำเพิ่นเนาะ
จ้ะ
เลี้ยงงัวจักโตล่ะ
อยู่คอกหั้นเก้า
โอ้ เก้าโต เลี้ยงโดนแล้วบ่
เอาก็ได้ปี เข้าปีที่สอง
โอ้ เลี้ยง
แต่มือใหม่
มือใหม่เนาะ หัดขับเนาะ แต่เก่าเฮาเฮ็ดหยังแต่ก่อน
ก็เฮ็ดแต่ไร่แต่นา
เฮ็ดนา ได้ปลูกยางบ่
ยางก็มีหน่อยๆ หนึ่งพอได้อะค่ะ
โอ้
บ่หลาย
บ่ได้ปลูกหลายเนาะ แต่ว่าเฮ็ดงานอย่างอื่นบ่ได้เฮ็ด
บ่ ก็เฮ็ดไร่เฮ็ดนา รับจ้างทั่วไปแล้วก็
เลยมาเลี้ยงงัว คือจั่งใดจั่งเลี้ยงงัว
อันน้าเพิ่นซื้อมาให้เลี้ยง
โอ้ เพิ่นซื้อให้เลี้ยงก็ได้เลี้ยง แต่ว่ายังบ่เคยปลูกหญ้าจักเทื่อ
บ่ค่ะ ปลูก ไอ้หนูปลูกไว้อยู่หั่นไฮ่นาหนึ่ง หนูปลูกลูซี่จ้ะ
โอ้ ลูซี่มันเป็นจั่งใดลูซี่
ลูซี่มันก็จั่งใดมันก็ อันหนูสั่งเม็ดมานำในเน็ตนะ
มันเกิดบ่
เกิดจ้ะ งามพร้อม
งาม แต่ว่าเฮ็ดจั่งใดคือสนใจหญ้าแพงโกล่า
โอ้ย หนูก็เบิ่งในเน็ต
โอ้ ศึกษา
หนูก็หาคือกัน
หาศึกษาเบิ่งว่ามันโปรตีนมันสูงบ่หญ้าพวกนี้
หนู บ่ มัน อัน ลูซี่มันฮอดยามแล้งมันก็ยุบลงธรรมดาเนาะ
โอ้ ยุบ ยามแล้งมันบ่ให้ผลผลิตเนาะ
บ่
แต่ว่าหญ้าแพงโกล่ามันเพิ่นให้ตลอด
หนูก็ไปเบิ่งหั่นล่ะว่าใน
โอ้
มันเป็นจั่งใด
ตามเฮาไปศึกษาเบิ่งเขาเจ้าว่าจั่งใดหญ้าแพงโกล่า
เขาเจ้าก็แนะนำ อันบางอย่างนี่พ่อหมอเพิ่นมาฉีดยาให้งัว เพิ่นก็แนะนำว่าเอาหญ้าตัวนี้มันดีเด้อ เขาเจ้า
โอ้ หญ้าแพงโกล่านี่มันดี โปรตีนมันสูงบ่ เพิ่นว่าหรือจั่งใด
เพิ่นว่ามันมีโปรตีน มีสารอาหารหลาย
โอ้ ดีกว่าหญ้าอัน หญ้า
ดีกว่าหญ้าทั่วไป
งัวกินดีแล้ว
เออ งัวนี่กินดี มันเป็นหญ้าเส้นน้อยๆ อ่อนๆ เนาะ มันเป็นแต่
เห็นแต่ในคลิปหนูก็บ่เคยเห็นอันอีหลีดอก
แต่เฮาเพิ่งเห็นมันบ่หญ้านี่ จ้ะ โอ้ เพิ่งเห็นหญ้า ยายก็เพิ่งเห็นคือกัน ยายเลี้ยงจักโตงัวนั่น
เก้า เก้า
เลี้ยงเก้าโต
เขาบ่ได้เลี้ยงจักเทื่อ พ่อใหญ่เป็นผู้
พ่อใหญ่เป็นผู้เลี้ยง หญ้าได้ปลูกบ่ล่ะหญ้า บ่ได้ปลูก
หญ้าทั่วไป หญ้าพื้นบ้าน
โอ้ กินหญ้าพื้นบ้าน เขาเจ้าว่าหญ้าพื้นบ้าน หญ้าทั่วไปนี่ โปรตีนมันแค่ 2-3 เปอร์เซ็นต์หนึ่งเด้ โปรตีนของหญ้าน่ะ
เพราะว่าบ่เคยเห็นหญ้า
แต่ว่าหญ้าอันนี้มันเป็นหญ้าพันธุ์ ตัวเขาเจ้าฮ้องหญ้าพันธุ์ หญ้าที่ปรับปรุงแล้ว เพราะว่าพวกอันน่ะ มันเป็นสารอาหารได้ดี ตัวโปรตีนก็สูง พวกกรมพัฒนาอาหารสัตว์นะ
แพะพวกนั้นก็มัก
เออ แพะก็กินดี
แพะก็มักกินดีได้หญ้านี่
โปรตีนเขาเจ้าว่ามัน 8 ถึง 11 เปอร์เซ็นต์พุ้นเด้ โปรตีนเพิ่น เฮ็ดหญ้าแห้งก็ได้ตัว ถ้าเฮามีที่หลายๆ เฮาตัดจั่งซี้ล่ะ ตัดแล้วตากแดด ตากแดดให้มันแห้งคือฟางแม่ยาย
อัดบ่
บัดเฮาอัดเป็นก้อน
อัดเป็นก้อน
อัดเป็นก้อนก็เก็บไว้ เก็บไว้
เขาเจ้าก็จำหน่ายคือกันเด้
เขาเจ้าขายกันก้อนละ 100 พุ้นเด้
เขาเจ้าจำหน่าย
หญ้าอันนี้
บ่มีความรู้เรื่องเลี้ยงสัตว์ เพราะว่าบ่ได้
เออ หญ้าอันนี้
นั่นคือกัน แต่ข้อยก็เข้าไปเบิ่งว่าหญ้าตัวใดมัน
300 โล ตัดให้มันตรงแล้วก็ตัดให้มันสุดโลด แต่งให้มันได้สามกอง เฮ็ดกองละ 100 โล กะเบิ่ง ตัดให้มันตรงไปเลย เพราะมันล้มรถนี่ล่ะ ตรงไปเลย เอาให้สุดเลย ตัดให้สุดโลด พูดนั่ง ตัดเล็มไปเลย มันตรงไปตัวนี้ แซะข้างนี่ไปนี่ แซะลากข้างไป มันตัวให้มันตรงกัน พูดหญ้ามันไปยาวข้างใน พูดข้างนอกมันอัน เอาตัดออกเพราะเป็นทางรถเข้าไปข้างใน
มันบ่มีที่ บ่มีพื้นที่เลี้ยง ที่จะปลูก
อันนี้หนูก็ โอ้ ไฮ่นาผู้ใดนี่
มันหม่องเฮาปลูกนี่น้ำขังบ่
บ่ มีแต่ยามฝนนี่แหละจ้ะ
ขังบ่ เฮาเปงตกบ่
เปงตก
โอ้ เปงตกอยู่ แต่ว่าหญ้าตัวนี้ถ้ามันติดแล้วอย่าขังน้ำใส่เด้อ ปล่อยให้มันแห้งโลด
มันแห้งเลย
เออ คือจั่งซี้เห็นบ่นี่ มันสิบ่มักน้ำขังเด้หญ้าพวกนี้ ถ้าเป็นหญ้าในนั่น ถ้าเป็นหญ้าในนั่นขังได้
หนูบ่ได้เข้าไปเบิ่งอยู่ของพ่อจ้อยหั่น
หญ้าแพงโกล่าพี่น้องเพิ่นมาเอาหญ้านำ หญ้าไปปลูก วิธีปลูกก็เบิ่งในคลิปแล้วเนาะ
จ้ะ
คือสิบ่มีปัญหาเนาะเรื่องปลูกเนาะ
หนูก็เห็น หนูก็ว่า
ละลางคนนั่นเบิ่งแล้วเบิ่งอีกก็ไปปลูกก็ตายเด้
ต้องเบิ่งแน่
เนาะ ปลูกมันบ่ได้
แต่ว่ามันนานตายอยู่นะมันหญ้านี่
แต่หญ้านานตาย แต่ว่าปลูกใหม่ๆล่ะ มันเป็นหญ้าแพง หญ้าธรรมชาติสิขึ้นหลายแหม
บ่เป็นหยังดอก
ขึ้นหลายแล้วบาดนี้รถ ลางคนรถบ่เข้าใจ ใจออกแล้วไปไถถิ่มแบบนี้ ก็หลายคนอยู่ อันเห็นว่าอันไปไถถิ่มหลายคนอยู่ ลางคนก็บ่ไถ ก็มันขึ้นมาใหม่ๆ มันสิห่างๆ มันสิบ่ค่อยถี่ดอก
แม่นอยู่
ถ้ามัน
แรกมันบ่
เออ บัดนี้เฮาก็ตัด ตัดแล้วก็ใส่ปุ๋ยใส่ฝุ่น มันสิมักขี้งัวเด้
โอ้ย
คันใส่ขี้งัวมันสิเลื้อยไว เครือมันสิเลื้อยหากัน
บ่ยากเลย
ขี้งัว กะว่าเฮาสิใส่ฝุ่นนี่ เฮาตัดแล้ว ตัดแบบนี้ล่ะ ตัดแล้วจั่งซี้ จั่งเอาขี้งัวไปหว่าน เวลาหญ้ามันขึ้นอย่าไปหว่านขี้งัวเด้ คันเฮาไปหว่านน่ะ ขี้งัวมันสิค้างอยู่นำยอดหญ้าเลยแหม ถ้าตัดไปให้งัวกิน งัวมันสิบ่อยากกิน
ให้มันเป็นตอ
เออ เฮาตัดเตียนๆ จั่งซี้ แล้วเฮาเอาฝุ่นหว่านเลยบาดนี้ เวลามันขึ้นมา มันก็สิแทงกายขี้งัวขึ้นเลยนั่นน่ะ ลางคนนั่น เพิ่นหญ้าเพิ่นกำลังขึ้นได้คืบหนึ่ง เพิ่นเอาขี้งัวไปโห้ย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 หว่าน มันละ
อ่อยมันติ
เออ เพิ่นว่าสิไปอ่อย มันได้ไปค้างอยู่นำยอดมันนั่นน่ะ มันบ่ลง บาดนี้ตัดไปให้งัว งัวมันบ่อยากกิน ดมฮึดฮึดฮึดซื่อๆ มันบ่กิน อันนี้ผมก็ตัดจั่งซี้แหละ ผมก็มาใส่เรื่อยอยู่ ตัดแล้วจั่งใส่ ถ้ามันติดแล้วเฮ็ดใดก็บ่ตาย ถ้ามันติดแล้ว ปลูกไปหลายๆ ปี ถ้าเฮาอยากโละมัน ให้เฮาไถเลย ตัดออกสิก็ไถ ไถแล้วก็ปั่น ปั่นแล้วก็หดน้ำ บ่ต้องเอาท่อนพันลงอีก ก็คือเอาตอเก่ามันนี่ แต่ว่าเฮาไถแล้วปั่นแล้วก็รีบเอาน้ำลง มันก็สิเกิดขึ้นใหม่ มันก็สิลำใหญ่ขึ้นกว่าเก่า อันนี้มันหญ้ามันหลายปี มันสิลำ มันสิค่อยน้อยๆ ลง น้อยลง
มันถี่เนาะ
เออ มันถี่ แต่ว่ามันก็ให้ผลผลิตคือเก่า เพียงแต่ว่าลำมันน้อยลงซื่อ
ๆ เจ้าว่ามันอยู่ได้หลายปีอยู่เด้ คันเฮาอัน
โอ้ย นี่ก็ว่ามันได้ 10 กว่าปีพุ้นเด้ นี่ก็มายังสิได้ไปอีกเด้นี่
แต่เฮาตัดออกจังซี่แล้วเฮาก็เอาปุ๋ยมาหว่านเนาะ
เออ เฮาตัดแล้วเฮาก็เอาขี้งัวมาหว่านซะก่อน หว่านขี้งัวใส่ให้มันขึ้นมาจักหน่อยซะก่อน บัดนี้เฮาจั่งเอาปุ๋ยยูเรียมาโรยบางๆ โรยซอยมันบางๆ มันก็ขึ้นมา มันก็งามนั่นแหล้ว อันนี้ก็บ่ได้ใส่ปุ๋ยปานใดเด้ ตั้งแต่ขี้งัวเด้นี่ อันท่อนใต้ทางใต้พุ้น เอาขี้งัวไปใส่ พวกนี้มันเขียวว่าซั่นนะ
ขี้งัวกับขี้งัว ขี้งัวเจ้าของ
ขี้งัวเฮานั่นล่ะ เฮาก็ตัดไปมื้อละเวิ้งเนาะ เฮาก็ใส่ไปคู่มื้อแหม ตัดยามใดก็ใส่ยามนั้นไปเรื่อยๆ มันก็หลายปี มันก็ใส่ไป มันก็ทั่วพอดี
แต่ว่าพื้นว่าสิเอามันลงหั่น เฮาต้องแบ่งเป็นล็อก
ดีอย่างเนาะ ดีอย่างพื้นที่มันแก่นเนาะ มันไปรถแล่นได้
แต่ว่าเฮาต้องปรับพื้นที่ให้มันเสมอเด้ มันเป็นหยังจั่งให้มันเสมอ คือหนึ่ง การให้น้ำมันก็สิทั่วไว สอง วิธีบัดเฮา กับเวลาเฮาตัด มันก็สิบ่สะดุด เครื่องเฮาสิบ่สะดุดพื้นน่ะนะ ลางคนบ่เข้าใจแล้วไถบ่โลกโปกไปแล้วหว่านไปโลด บาดเพิ่นไปตัด บาดมันก็ ใบมันก็ส้นดินเห็นไหม อันนี้มันบ่ส้นดินเนี่ย มันเพียงดินเด้นี่ เรียบดีเด้ วิธีเฮาปลูกก็ได้
นี่ก็เริ่มตัดทุกวันเลยนี่นะ
เออ เริ่มตัด เริ่มตัด 4-5 มื้อมันก็เบิดแล้วนี่ เพราะว่ารออายุมัน พอดีมันได้ 2 เดือนล่ะ ก็เลยตัด ตัดก็แป๊บเดียวก็เบิด ก็รอรอบใหม่บัดหั้น ผู้ใดมาบ่ทันก็คือถ้ารอบใหม่อีก 2 เดือน
ใส่อีเด้นมาดู
เขาเจ้าว่าสิเข้ามาจักสองสามเจ้าละมื้อนี้ เพราะว่าเขาเจ้าอยู่ไกล อาจสิเป็นยามมื้อแลง
คันพื้นที่หลายก็คง
เออ มีที่จัก 20 ไร่ละ ปลูกจัก 20 ไร่ยาย
มันมีบ่ได้ได้ทาง
บ่
มันมีหลายแน่เขาเจ้าก็ปลูกยาง
โอ้ ปลูกส่วนมากเขาปลูกยาง
แม่นค่ะ
ยางราคาดีบ่ยายคุมื้อนี้
25 บาท
25 บาท 4 โล 100 เนาะ
แม่น
เออ ต่ำสุดราคายางเท่าใด ลงต่ำสุด
20 บาทก็เคยขาย
โอ้ 20 บาทก็เคยขาย แต่ว่าบัดนี้เฮาเคยได้ขายหลายสุดเด้บัด
ช่วงนี้บ่เกิน 25 28
บ่ แต่ก่อนแหม แต่เคยสูงสุดน่ะ
60 70
โอ้ ช่วงนั้นสนุกเอาเงินเนาะ เขาเจ้าว่าได้รถได้เรือได้ไฮ่ได้นาพุ้น แม่นบ่ ได้
ที่มีทางมี
โอ้ ช่วงนั้นเนาะ มันมาลงคู่มื้อ
จากมีทักษิณมาแล้วนี่
โอ้ สมัยนั้นทักษิณบ่ ประยุทธ์นี่เด้เป็นจั่งใดละยาง
โอ้ จบ
ประยุทธ์นี่จบเลยเนาะ
ไอ้ที่เป็นขอทานแล้ว
<laughs> เออ
บ่ได้ว่าดอกว่า
บ่
เจ้าของก็ดูซ้ำเก่า แต่ว่าหั่น
เออ
ค่าครองชีพมัน
ค่าครองชีพมันแพง รายได้ลดลง แต่ความดูนั่นดูซ้ำเก่า
งานหนักกว่าเก่า
หนัก งานหนักกว่าเก่า
รายได้
จักหน่อยเพิ่นได้รัฐบาลใหม่ก็คือสิไคอยู่เนาะ
จ้ะ ให้มันได้นี่
บ่ มันสิได้บ่ล่ะ เขาเจ้าย้านอำนาจ เบิดอำนาจบ่ ชุดเก่า มา ถอยไปยาย ให้เว้าการเมืองมันสิ เขาเจ้า อันทัวร์สิลงเด้ <laughs> ยาวไป เพิ่นว่าเศรษฐกิจบ่ดี งานเฮ็ดหนักกว่าเก่า รายได้น้อยกว่าเก่า ค่าใช้จ่ายสูงกว่าเก่า พี่น้องเอ้ย เพิ่นรอรัฐบาลชุดใหม่อยู่ อันใดรัฐบาลชุดใหม่คือสิมีแฮง เพิ่นว่า อย่าเอาไปตากแดดเด้อยายเด้อ ใส่ฮ่มไว้ เอาน้ำพรมไว้ หั้นบ่ได้หว่าน หรือไปฮอดเอาหว่านโลดก็ได้ เออ หั้นเตรียมดินไว้ท่าแล้วไปหว่านโลด เฮาอย่าไปตากแดดเด้อ ไปตากแดดมันสิเหี่ยวแหม ไปฮอดแล้วหว่านโลด โอ้ พุ้นละ คอยแล่นไปเอา แล่น 120 อย่าแล่นเร็วหลาย
คอยแล่น 120
คอยแล่น 120 ย้านหญ้าเหี่ยวว่าซั่น อันตำรวจถามว่าคือแล่นเร็ว เพราะย้านหญ้าเหี่ยวว่าซั่น ให้รถลงมาได้ คันรถลงบ่ได้ แก่ขึ้นไปเทื่อละล้อ บ่เต็มรถง่ายเด้ บัดนี้หญ้าในสวนเพิ่นบ่ได้น้อยตันเด้ บัดนี้ ผู้ใดสิเฮ็ดหญ้าขายเด้อ วางแผนไว้จักปีเด้อพี่น้องเด้อ เฮ็ดทางลง แล้วก็เฮ็ด อย่าให้น้ำมันขัง แล้วก็ปรับพื้นที่ให้มันเรียบๆ พี่น้อง มื้อนี้เพิ่นมาเอา 300 โล เพิ่นสิไปปลูก ไร่หนึ่งก็พออยู่ เฮาหว่านห่างจักหน่อย คันอยากให้มันนั่น คันอยากให้มันพอดีต่อไร่หนึ่งก็ 400 โลพี่น้อง สิหนาเลยล่ะ ปลูกง่ายๆ พี่น้อง ปลูกหญ้านี่อย่าไปเอามันปลูกยาก ปลูกง่ายๆ ผู้ใดมีที่แล้วเอาไปปลูกพี่น้อง มื้อนี้ตัดเป็นมื้อแรกพี่น้อง มื้อที่แรกตัด ตัดมื้อแรก วันที่ 15 พี่น้อง นัดพี่น้องเกษตรกรเพิ่นที่เพิ่นจองหญ้าไว้ เพิ่นก็มาเอาตามมื้อนัดพี่น้อง ผู้ใดอันได้จองหญ้าไว้แล้วมาเด้อพี่น้องเด้อ ตัดละเด้อบาดนี้ มาเด้ โทรมาพี่น้อง โทรมาบอกก่อนเด้อล่ะ สิมาก็ได้ เบอร์โทรติดต่อเบอร์ 0934105066 พี่น้อง กะสำหรับคลิปนี้มื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ก็เด้อครับเด้อ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สำหรับคลิปนี้มื้อนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้ ขอบคุณหลาย สวัสดีครับ